ຊອຍ ຊອຍຕອນ ຊອຍປາຊິກ້ອຍ.
ເອົາໜັງມັນອອກ.
ເອີ ລືມ ສົງໄສ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ວ່າແຕ່ເອົາອອກເລີຍເດ້ ແມ່ຄົວ.
ກຳລັງຊິຊອຍປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊອຍເນື້ອປາ ຊີ້ນປາ ຊິກ້ອຍ.
ເອົາໜັງອອກກ່ອນ.
ຕ້ອງເອົາໜັງອອກກ່ອນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ຄົວກໍລືມໄປ.
ຖ້າບໍ່ເອົາໜັງອອກ ເວລາເຮົາໄປກ້ອຍມັນຊິ ອັນຫຍຳມັນຊິເປັນຫຍາບໆເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໜັງມັນຊິບໍ່ຄ່ອຍເນາະ ພີ່ນ້ອງ ເວລາເຮົາຕັດມາ. ໜັງມັນນີ້ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖິ້ມແລ້ວພີ່ນ້ອງນີ້.
ໄປລວກໃສ່.
ໜັງນີ້ກໍໄປລວກນ້ຳຮ້ອນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປລວກໃສ່ນ້ຳຮ້ອນແລ້ວກໍເອົາມາຊອຍໃສ່ ໂອ້ ສຸດຍອດ ແຊບ. ໂອ້ ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຊີ້ນ ໂອ້ຍ ຊີ້ນໃໝ່ໆ ຊີ້ນປາ ຍັງໃໝ່ໆໂລດ ແດງທຸກຄົນ.
ເປັນຈາກ
ແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ
ສັ່ງມາໃໝ່ໆ ນີ້ ຊິໄດ້ຊອຍໄດ້ບັດນີ້.
ຊອຍແລ້ວກໍມາຄັ້ນໝາກນາວບັດນີ້ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສີງາມດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາກໍໄດ້.
เดี๋ยวซอยอ่ะ มาขัดบางหน้าเนาะวันนี้เนาะต้องปรุงก่อยเนาะวันนี้เนาะ แม่จะไม่คั่ว
แม่นะซอยแล้วก็กลับไป ขันมะนาวก่อน ปั่นมันออกกันน้ำ มะนาวไปอ้อใส่น้ำปลาแดกโอ้ยเสร็จ
เอามาใส่ก่อยเพื่อนบ่ เอาละเอาหลังจากซอยยังเรียบร้อยแล้ว
ซอยแล้วก็ สิมา
ขัดได้ป่ะเนี่ย
ใส่ขันมะนาวใส่เกลือหน่อยหนึง
บวกใส่อีก
เก็บแต่ว่าใส่ได้
บ่เค็มบ่เค็ม
ตามเพิ่นว่าแหละ บ่ซื้อ
บ่เค็มเนาะพี่น้อง
เก็บในตีเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
บ่มีเค็มเพราะว่าถ้าไปปรุงเป็นอะไรปรุงเนาะเวลาเขาก่อยมันก็ เขาบ่ได้ใส่เกลืออีกนะพี่น้องบ่มีเค็มเราเฮ็ดบ่ได้
นี่ก็ใส่บักนาว
ใส่ได้ ใส่ได้บ่มึงอ่ะ
2-3หน่วยของบักนาว
น่าบ่ทันไว้ เพราะว่าเฮาสิได้ปั่นออกเนาะพี่น้องเนาะ บ่มียามันสมแห้งบ่มียามัน บ่มียาสมแห้งบ่มียา เก็บพี่น้องเลย เพราะว่าเฮายังสิปั่นออก สำคัญเวลาปรุงเฮาก็บ่เอาบ่เติมเกลืออีกเนาะพี่น้องเนาะ ตามเคยเฮ็ดว่า เวลาเฮาปรุงเฮาก็บ่เติมเกลือ ก็มีแต่ใส่สูตรกับ อ้อน้ำมันนี่แหละอ้อน้ำที่เฮาคั้นมาแล้ว
สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อบางทีผู้อื่นเขาเฮ็ดสูตรต่างเฮาก็มีแหละ
สูตรไผสูตรมันเลยเนาะเว้ย บางทีผู้นึงก็เฮ็ดสูตรนึงผู้นึงก็เฮ็ดสูตรนึง
สูตรเฮาเอง
สูตรเฮาเองนี่คือว่าแซ่บอยู่ได้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
เฮ็ดเองเสียบเองตัวนี้
ถ้ามีดีส่งมาได้พี่น้องเลย
มันนี่ค่ะ
เนาะ วิธีเฮ็ดก็บ่คือกันเนาะ
ซุมือก็บ่ได้ใส่เลยนี่มันบ่แซ่บใส่ซุมือพุ่นน่ะ คั่นได้เด้ ค่อยๆไป ถ้าต้องคั่นค่อยๆคั่นแห้งบาดเดียวมันก็ มุนว่ะ ค่อยซ่าไปเถอะหน่อย
ถ้าเฮาผสมได้คันเฮาผสมผักเนี่ยนี่ เนี่ยมันสิใสแล้วก็ เดี๋ยวมันบ่ตายนะพี่น้องมันจะออกข้างๆ เนาะพี่น้องเนาะ
เด็กข้าวเลยพี่น้องมันถือบางหน้า
เป็นก้อน ขาวแดง
มามันให้สิไปปัดหน้ามันออกมา
เดี๋ยวจะไปปัดน้ำเราเลยไปเบิ่งเนาะต้นสิก่อยสิปรุงอีกพี่น้องเลย อ่ะพี่น้องเลยแม่ครัวมันสิ ลงมืออะไรมา
ข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่วหอมๆ คั่วเองกับมือ เอาเก็บ ใส่เผ็ดบ่
มา
อ๋อใส่หน่อยหนึ่ง
แกะมาเนาะพี่น้องเนาะบ่ใส่เผ็ดอะไร
เพิ่นบ่มักเผ็ด เจ็บกระเพาะ แต่งนัวอันนี้มา
สู้รสพี่น้องเลย
เป็นยังแต่
ใส่ลายแสบลาย <laughs>
ใส่หลายแซ่บหลายคือเพิ่นว่าแหละ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ตามอย่าง เราสิมาใส่นะน้ำปลาแดกกับน้ำก้อยที่เราคั้นไว้
น้ำก้อยที่คั้นไว้พี่น้องเอ้ย เอาใส่น้ำปลาแดกก็มาใส่ น้ำนัวนี่นะพี่น้องเอ้ย
ลวก ปลามันเลย ปลามันสุก
ก็จะว่า
คนๆๆ
คุริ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 ใส่กันเข้าไป
สิมาชิมรสชาติมันก่อน เบิ่ง โอ้ยแซ่บๆบัดนี้สิมาใส่
เอาขวดใส่แน่มันจะหอม
ใส่บ่
เอาขวดอีก
ตามใจเพิ่นแหละเพิ่นเป็นผู้สั่งเราเฮ็ด
นี่อ้าวหอมแดงไป
เอามันตามใจแม่ครัวอะ หอมแดงซอย ขยี้มันออกก่อนนะมันซอยมันเป็นฟานหลายลูกหลานซอยให้ มีหลายใส่หลายใส่เบิดนี่แหละ
หอมรวมบานใส่เลย
หอมรวมใส่ลงไป
เอาไว้ใส่ไว้ มันแสบไร
แซ่บๆสุดฝีมือ
สุดขี้มือวะ
กินขี้มือฮอดเลียศอก สีขาวๆนะพี่น้องเพราะว่า บ่ได้ใส่เผ็ดข้าวคั่วก็บ่ได้เฮ็ดดำ คั่วเหลืองๆอ่อนๆ
ครัวบ่ได้ครัวใหม่พี่น้องเอ้ย แล้วครัวกับครัว
ชิมไปก่อนหลังจากใส่ผักหอมแล้ว แซ่บๆชิมเบิ่งข้าวคั่วโอ้มือกล้อง
แต่เนาะ
ตากล้องหาตากล้องชิมก่อน ไว้พอดีว่ะ
นะสีเนาะพี่น้องเอ้ย สีเพียงหนาวมาก่อน
แซ่บอีหลีแม่นบ่
สุดยอดพี่น้องเอ้ยในครัว
แซ่บแท้แซ่บว่าบ่
ใช่ปะ ใส่กระเทียมสอบ เจียบวงเอ้า
ไปตักแล้วบัดนี้ จานก่อน
อันนี้ก่อนที่ว่า ได้ ยกที่ไว้สนิทก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยว หยิบต่อไปเนาะเราจะมากินได้บาทเนาะ สำหรับการเฮ็ด
ตัก
ก้อยชนิดเนาะ สูตรแม่ครัวใหญ่เพิ่นจะ ที่ไว้สนิทก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบใจ ตามที่มาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ